สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นมีหูฟังจากค่ายงูเขียว Razer มาให้ชมกันนะฮะ ต้องต้องเท้าความหน่อยว่าช่วง ช่วงปลายปี สองพันสิบสาม ก็คือช่วงช่วงพฤศจิธันวามาจนถึงตอนนี้ Razer ออกหูฟัง บึ้มมาแบบหลาย Product มาก และเป็นหูฟังที่เกี่ยวกับ การฟังเพลงล้วนๆนะครับผมล้วนๆใช้คำว่าเกือบจะล้วนๆนะเนาะส่วนมากเลยอ่ะเป็นหูฟังฟังเพลงอ่ะอย่างเหมือนอย่างเจ้าตัวนี้ที่แว่นจะเอามาให้ชมกันนั่นก็คือ Razer E-Panda Hooligan
โปรดสงสารหัวใจที่ทน
Edition
ทนเหงาไม่ค่อยได้
มันก็คือรุ่นที่ชื่อว่า Kraken นั่นเองอ่ะใช้โดยใช้รูปทรงเดียวกับ Kraken แต่เป็น E-Panda Hooligan Edition E-Panda คือใคร E-Panda คือมือกลอง นี่เขาตีกลองเขาใส่หูฟังเอ่อไอ้ Kraken E-Panda ตัวนี้ด้วยนะ แล้วทำไม คนนี้ถึงดังเอามันเปิดไงวะเนี่ย นี่ เขาจะมีเขียนไว้ว่าบุ๊บอะไรประมาณนี้ เขาจะเป็นคำโปรยระหว่างอ่า ไออ่าคนนี้ ซี อี โอ ของ Razer กับ E-Panda เขาโปรยถึงกัน E-Panda ชื่อจริงเขาชื่อว่า อ่า Eric Hernandez เขาเป็นมือกลองของอ่า Bruno Mars นะครับผมเป็นมือกลองของ Bruno Mars กล่องสวยงามครับ สีดำทองชอบชอบ นี่ ข้างหลัง ด้านข้าง ก็มีโลโก้เขาด้วยน่ารักเลยฮะ E-Panda นี่ ก็สเปคหูฟังจะอยู่ที่ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ครับ อย่าถามถึงไมค์ ไม่มีนะฮะ ไม่มีไมค์ อ่าเพราะว่าเป็นหูฟังที่ใช้ฟังเพลง นี่มาดูตัว พระเอกของเราครับผม E-Panda ตัวนี้ อันนี้คือสายต่อใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ในกล่องเขาจะมีสายต่อมาให้ค่อนข้างยาว เวลาบางคนที่ตีกลองอย่าง E-Panda เนี่ยเขาก็ต้องเสียบต่อกับมิกเซอร์ของเอาไว้มอนิเตอร์เสียงกลองของตัวเองตรงนี้นะฮะเอา ยาวๆเลย ส่วนตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะ เป็น DAC DAC ของพี่แว่นเอาไว้มาฟัง ฟังหูฟังตัวนี้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะ ไล่ไปนะฮะ ตัวเชื่อมต่อฮะ ก็จะเป็นสายแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร สองบั้ง <laughs> ไว้ฟังเพลงเพียวๆ แล้วก็ไล่มาเป็นสายแบบ มันจะเป็นสายแบบเด้งมากฮะ นี่ เด้งเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่แว่นขยำขยำขยำ ขยำปุ๊บ ปล่อย นี่ เด้ง นะฮะ ไม่มี inline controller นะฮะ สายมาปุ๊บ ก็มาเข้าที่หูฟังด้านซ้ายเลย หูฟังด้านซ้ายพอหันมานะฮะ ก็จะเป็นโลโก้แพนด้าหน้าตาแบบเกรียนๆหน่อย ยิ้มแบบผู้ชนะอะไรเงี้ย นี่ฮะ วันตรงนี้ก็เป็นตะแกรงสีดำส่วนข้างนอกก็เป็นวัสดุที่เป็นเหมือนพลาสติกแหละฮะสีทอง ตรงนี้เป็น Razer เลื่อนปุ๊บ ได้ นะฮะปรับระดับได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ที่ครอบหัวก็จะเขียนว่า Hooligan นะฮะ เป็นหนังนะฮะเป็นหนัง นี่เห็นลายหนังอยู่นะ ถัดมาอีกข้างหนึ่งก็เป็น template เดียวกันนะฮะข้างขวาเนาะเหมือนกันเป๊ะ มาดูที่ครอบหัวฮะด้านนี้ก็จะเป็น นิ่มไหมก็นิ่มนิดหน่อยฮะไม่ได้นิ่มมากบุเป็นผ้านะฮะ มาดูตัว ear cup ครับ ear cup ขยับได้นะเนี่ย ประมาณนี้ขยับได้ ขึ้นลงจะได้เยอะกว่าซ้ายขวา นะฮะ ข้างในฮะเป็นหนัง นี่ นุ่มเลย ดูทรงแล้วจากความจากความสูงของเจ้าตัว ear cup นะฮะ และความเป็นหนังของมันอ่ะน่าจะเก็บเสียงได้พอสมควรเลยนะ พับหูฟังได้ไหมนี่ฮะก็จะจะได้ประมาณนี้ นี่ฮะพับได้ นี่ฮะ ก็พับเก็บใส่กระโปรงกระเป๋าได้ เดี๋ยวแม่ลองใส่ให้ดู จะประมาณนี้โอ้ ก็เก็บเสียงได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ไม่ไม่มีอะไรมาชี้วัดนะความรู้สึกล้วนๆประมาณนั้นนะฮะ ตัดออกไปตัดออกไปน่าจะเหลือตัดออกไป สามสิบเซนต์น่าจะเหลือสัก เจ็ดสิบเซนที่ได้ยินเนี่ยประมาณนี้นะฮะซ้ายขวา E-Panda โอเคเนื่องจากมันไม่มีไมค์ให้ให้ลองเสียงไมค์กันนะฮะพี่แว่นขอพูดถึงเรื่อง character เสียงไปเลยแล้วกันพี่แว่นได้ลองฟังดูแล้วตัวนี้ character เสียงอ่ะจะออกมาเป็นกลางเบสเลย แล้วต้องเน้นการฟังเพลงอ่ะต้องเน้นฟังเพลงแบบที่มีเสียงกลองเสียงเบส ที่มันตึบๆอ่ะ จะจัดว่าได้แบบเฟี้ยวมากแจ่มมากนะครับผมถ้าฟังพวกอะคูสติกเนี่ยมันจะมีมันจะมีเสียงเบส เยอะมากไปพวกเพลงแนวอะคูสติกเพลงแนว easy listening ว่ะลุลา พวกโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะเป็นอ่าเบสมันจะหนักเข้ามาหน่อยแต่ถ้าเป็นพวกแบบ เป็นป๊อปร็อกหน่อยอย่างอ่า ถ้าเป็นเพลงไทยกับมัสเกเตียที่พี่แว่นฟังนะฮะ dancing อะไรพวกเนี้ยถือว่าตึ๊บเลยใช่เลยนะครับผมเสียงนี่ ถือว่าโอเคและที่สำคัญฮะไอโทนกลางเบสของเจ้าตัวอ่า E-Panda Hooligan ตัวเนี้ยมันไม่ได้เบสแบบ deep ลึกหม่นเลยนะครับผมไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเขามีเสียงแหลมที่อยู่ด้านหลังอยู่บ้างนิดหน่อยทำให้มวลเสียงเนี่ยดูดูมีรสชาติและดูแบบฟังแล้วอืม เฮ้ยได้ว่ะเสียงดีเลยทีเดียวเจ้าตัวนี้ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ สามพัน กว่าบาท สามพันสอง นะครับผมซึ่งราคาประมาณนี้แล้วได้ได้เสียงระดับนี้พี่แว่นเชื่อว่าน่าจะคุ้มราคาอยู่ แต่จุดจุดด้อยอย่างเดียวก็คือมันไม่มีไมค์ซึ่งมันมันก็ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเขาตั้งใจทำออกมาเป็นซีรีส์ที่มันไม่มีไมค์อยู่แล้ว เพราะว่าคุณ E-Panda ก็คงไม่ไม่เวลาเขาตีกลองให้บรูโนมาอยู่ <laughs> เขาคงไม่ได้ใช้ไมค์สื่อสารกับใคร Skype กับใครนะตอนนั้นนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ถือว่าเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งที่ Razer เขา เขาทำออกมาได้ล้ำหน้าอ่าล้ำหน้ากับแบรนด์อื่นที่เป็น gaming gear เหมือนกัน นั่นก็คือเขาก้าวไปกับก้าวไปในวงการที่เป็นอ่า เรื่องเสียงจริงๆ กับการที่ดึงไปเอาอ่ามือกลองของ Bruno Mars E-Panda มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ทำไอ้ signature รุ่นนี้ไปนะผมถือว่าไม่เลวสำหรับเจ้าตัวอ่า Razer Kraken E-Panda Hooligan Edition ตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจหูฟังเจ้าตัว E-Panda ตัวนี้สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับผมพี่แว่นขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน